ครับ สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับผมเพชรปัญญานะครับ เมื่อสักครู่นะครับ เมื่อสักครู่ที่เรา ขับรถผ่านเข้ามานะครับ ก็คือตรงซุ้มวัดตรงด้านนั้นนะครับ ผมเข้ามา ถึงคลองชลประทานนะครับ ก็เลี้ยวซ้ายนะครับนี่ครับ ที่ดินของเราตรงนี้ก็ติดคลองชลประทานตรงด้านนี้นะครับ แล้วก็มีเพื่อนบ้านนะครับ นี่ครับ มีเพื่อนบ้านสวนนะครับ ที่ดินที่เราจะขายก็คืออยู่แปลงตรงด้านนี้นะครับ ที่ดินโฉนดคุดแดงนะครับนส4จนะครับ เป็นที่นาข้าวนะครับ อยู่ในชุมชนนะครับ หมู่บ้านนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในของแปลงที่ดินกันนะครับ ผมนี่ครับ ในแปลงที่ดินของเราตรงนี้ก็จะมี บ่อพักน้ำนะครับ นี่ครับที่ดินของเรามีบ่อพักน้ำตรงด้านหน้านะครับ แล้วก็มีกล้วยนะครับ มีต้นกล้วย แล้วก็หน้าแปลงก็จะมีต้น ลูกหว้านะครับ เป็นต้นใหญ่นะครับ ที่ดินของเราตรงนี้เป็นนาข้าวสวยๆนะครับ อยู่ใกล้ถนนหลัก เส้น 3089 เขางูเบิกไพรนะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับ ข้อดีคือคลองพักหน้าบ้านเราสามารถทำประโยชน์ได้นะครับ ก็คือ ปลูกบัวทำศาลายื่นมานะครับ เป็นศาลาพัก ผ่อนได้นะครับ นั่งแบบแปลงเพื่อนบ้านตรงด้านนี้นะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับก็อยู่นะครับ อยู่ตำบลธรรมเสนนะครับอำเภอโพธารามนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับผม มีเนื้อที่ 5 ไร่นะครับ 5 ไร่ 2 งาน 52 ตารางวานะครับ หลักเขตก็เริ่มจากแปลงเพื่อนบ้านตรงด้านนี้นะครับ ติดกับแปลงเพื่อนบ้านนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าฟาร์มฟาง ก็อยู่ประมาณสัก 40 เมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปชี้แนวขอบเขตนะครับ เป็นแปลงนาข้าวนะครับ ที่ดินนาข้าวตรงนี้ก็จะต่ำหน่อยนะครับ ก็อาจจะ มีการขุดถมอะไรนะครับ เพิ่มเติมนะครับ นี่ครับที่ดินของเราก็จะมีแนวขอบเขตก็อยู่ประมาณนั้นนะครับ มีทางลงเข้ามานะครับ นี่ครับพอดีทางเราเดินไปไม่ได้นะครับพอดีรกนะครับผม นะครับ ทางลงเข้ามาก็คือมีทางเข้าออกได้2ด้านเลยนะครับ จากมุมนี้นะครับก็ไปถึงยังหลักเขตที่เห็นนะครับ ที่ดินของเราลึกเข้าไปนะครับ ก็อยู่ประมาณสัก230 เมตรได้เลยนะครับ สุดด้านท้ายติดความยาวกับเท่ากับแปลงเพื่อนบ้านเลยนะครับ230 เมตร ด้านหน้าก็ฟ้างประมาณ40 เมตรนะครับ ไฟฟ้าอาจจะต้องต่อขยายมาจากเพื่อนบ้านไม่ไกลนะครับ ประมาณสัก 50-60 เมตรนะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับ ห่างจากตัวเมืองราชบุรีก็อยู่ประมาณสัก19 กิโลได้นะครับ ห่างจากสี่แยกบางแพถนนเพชรเกษมเข้ามาจากโพธารามก็ประมาณ21 กิโลนะครับ ห่างจากกรุงเทพประมาณ95 กิโลนะครับผม ครับแปลงเพื่อนบ้านก็จะเป็นบ้านสวนนะครับ มีปลูกมะพร้าวน้ำหอมกล้วยนะครับมะม่วงอะไร ต่างๆนะครับ นี่ครับแปลงเพื่อนบ้าน เป็นบ้านสวนสวยๆนะครับ หลังเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับผม นี่ครับ พื้นที่ด้านหลังของเรานะครับ ด้านนี้คือภูเขานะครับ ที่ดินของเราตรงด้านนี้ก็ หันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับ ทางเข้ามาก็จะอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับผม แล้วก็คือด้านนี้ก็คือทางทิศเหนือนะครับ ทางทิศเหนือของเรานะครับผม ด้านท้ายแปลงก็จะคือทางทิศตะวันออกนะครับ ด้านนี้คือทิศตะวันออกนะครับผม แล้วก็ด้านติดกับเพื่อนบ้านนะครับ ติดกับเพื่อนบ้านทาง บ้านสวนตรงนี้ก็คือทิศใต้นะครับ มองเห็นวิวภูเขาไกลๆตรงด้านนั้นคือวัดหนองหอยนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ที่ดินนาข้าวตรงนี้นะครับ เหมาะที่จะขุด โคกหนองนาเป็นบ้านสวนนะครับ หรือทำเป็นคาเฟ่อะไรก็สวยนะครับ อยู่ใกล้ถนนหลักตรงนี้มีตลาดนัด มีตลาดนัด มี ร้านค้าขายนะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับ ห่างมีตลาดนัด2ที่นะครับ มีตลาดนัดธรรมเสนก็อยู่ประมาณสัก 1.5 กิโลนะครับ ก็จะมีห้างร้านเซเว่นอะไรต่างๆนะครับ ของ ซื้อขายตลาดคล้ายๆกึ่งตลาดสดเหมือนกันนะครับ มีของ ไก่อะไรขายหมดนะครับไม่ต้องวิ่งเข้าตัวเมืองราชบุรีนะครับผม นี่ครับบรรยากาศ ดีนะครับที่ดินตรงนี้บรรยากาศดีไม่มี มลพิษนะครับผมนี่ครับวิวนาข้าวสวยๆเลยนะครับวิวภูเขาด้วยนะครับ เนื้อที่5 ไร่ 2 งาน 52 ตารางวาตรงนี้นะครับ เราขอเสนอขายเลยนะครับยกแปลงนะครับยกแปลงอยู่ที่ 3,500,000 บาทนะครับ ยกแปลงที่ 3,500,000 บาทมีวิวภูเขาสวยๆนะครับ แนวขอบเขตของเราก็จะมีหลักเขตไว้ชัดเจนนะครับปักตาม หลักหมุดเลยนะครับ ที่ดินของเราตรงนี้นะครับ ด้านท้ายนะครับก็จะเป็นคลองทิ้งน้ำนะครับเรารับน้ำจากด้านหน้านะครับ รับน้ำจากด้านหน้าแล้วก็มาทิ้งยังด้านท้ายนะครับ ถ้าเกิดเรามีการขุดโคกหนองนานะครับปลูกบ้านนะครับทำเป็นบ้านสวน ก็จะสวยเลยนะครับอย่างแปลงเพื่อนบ้านตรงนี้ก็ปลูก ผลไม้เยอะนะครับของเขาความยาวเท่ากันนะครับความยาวของเรา ก็เท่ากันนะครับไปสุดแนวต้นไม้นะครับที่เขาปลูกเลยนะครับผม ท่านใดนะครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดิน แปลงนาข้าวนะครับใกล้ถนนหลักนะครับมีวิวภูเขานะครับ ทำคาเฟ่อะไรต่างๆนะครับไว้ สวยๆนะครับมาแนะนำแปลงนี้เลยนะครับ โทรมาสอบถามกันได้นะครับที่088เลยนะครับ452นะครับ1768นะครับกับผมเพชรปัญญานะครับ หลักแนวขอบเขตนะครับ ตามหลักนั้นเลยนะครับผมนี่ครับ วิวทุ่งนาข้าวสวยๆก็มองเห็นวิวภูเขาด้วยนะครับ ท่านใดสนใจ โทรมาได้เลยนะครับ ที่ดินแปลงนาข้าวนะครับผม นี่ครับ สุดด้านท้ายนะครับ แปลงเพื่อนบ้านก็จะมีการทำ สวนเกษตรเล็กๆนะครับมีบ้านอยู่สองหลังด้วยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ โทรมาได้นะครับผม สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม